สวัสดีครับช่องตาเต้ง ชาแนล นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟไปเที่ยวงานย่าโมปี 67 นะครับโดยจะนั่งจากสถานีสีคิ้วไปลงชุมทางถนนจิระนะครับในราคา 9 บาทเท่านั้นครับก็เป็นรถไฟขบวนท้องถิ่นนะครับกรุงเทพสุรินทร์ในเวลา 16:14 น.หรือ 4 โมงเย็นนั่นเองครับก่อนรถไฟจะมานะครับก็พามาชมทางรถไฟความเร็วสูงนะครับที่อยู่ด้านบนครับที่เทียบกับสถานีสีคิ้วนี่ก็สร้างเกือบเสร็จแล้วครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าจะได้นั่งปีไหนนะครับเพราะบางที่ก็ยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้สร้างเลยรถไฟมาแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถไฟครับ ตอนนี้รถไฟก็เคลื่อนขบวนออกจากสถานีอำเภอสีคิ้วแล้วนะครับ นั่งรถไฟไปเที่ยวงานย่าโมนะครับก็ประหยัดสุดและก็สะดวกสุดเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลถึงที่จอดรถเลยครับที่หายากมากๆเพราะคนจะเยอะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีสูงเนินแล้วนะครับก็เป็นสถานีที่เก่าแก่เขายังอนุรักษ์ไว้นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีสูงเนิน ที่นี่สถานีสูงเนิน ผู้โดยสารก่อนลงจากรถโปรดตรวจดูสิ่งของและ
และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสถานีโคกกรวดครับ สถานีนี้จอดแต่รถท้องถิ่นนะครับรถเร็วรถด่วนไม่มีจอดนะครับ
Okay.
และตอนนี้ก็เดินทางออกจากสถานีโคกกรวดครับเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีนครราชสีมาแล้วนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ทุบทำใหม่แล้วนะครับเพื่อจะสร้างเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงด้วยและตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางนะครับที่ชุมทางถนนจิระนะครับผมก็ลงสถานีนี้ลงแล้วนะครับรถไฟก็เดินทางต่อไปที่สุรินทร์ครับ บอกเลยครับใครจะมาเที่ยวงานย่าโมนะครับก็ต้องมาลงที่สถานีชุมทางถนนจิระนะครับ มันจะใกล้มากเลยครับถึงก็จะเห็นงานแล้วครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อตั๋วขากลับก่อนครับได้เที่ยว 5 ทุ่ม 9 นาทีครับเป็นรถเร็วนะครับกลับไปที่สีคิ้วในราคา 27 บาทเดินออกจากสถานีรถไฟแล้วเลี้ยวซ้ายตามคูเมืองมานะครับก็จะเจอแล้วครับงานย่าโมหรืองานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีครับปีนี้ก็ประจำปี 67 นะครับ ผมก็มาวันแรกเลยครับวันที่ 23 มีนาก็จัดตั้งแต่วันที่ 23 มีนาถึง 3 เมษายนปี 67 นะครับก็รวมทั้งหมด 12 วัน 12 คืนครับและวันนี้เป็นวันแรกก็มีพิธีรำถวายย่าโมนะครับเป็นพิธีเปิดอันนี้ก็เดินเข้าไปถึงลานย่าโมไม่ได้นะครับเพราะคนเยอะมากก็มีนางรำเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแทนมาจากอำเภอต่างๆของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ตักไข่ปลาชิงโชคนะครับ และตรงนี้ก็เป็นสะพานไฟนะครับ ข้างหลังผมก็เป็นตลาดน้ำคูเมืองนะครับ มีอาหารขายริมคูเมืองมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนิดนึงครับ ตอนนี้ขบวนแห่นางรำต่างๆครับกำลังทยอยเข้ามาที่บริเวณลานย่าโมนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันเปิดพิธีนะครับวันเปิดงานย่าโมปี 67 งานนี้ก็จะมีอาหารขายและสินค้าขายมากมายเลยนะครับ รอบคูเมืองเลยนะครับ และเวทีการแสดงก็หลายเวทีนะครับ ตอนนี้เมืองโคราชก็จะเป็นโคราชจีโอพาร์คโลกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับ การรำถวายก็รำเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอประธานจุดพลุเปิดพิธี เปิดงานนะครับ
ตอนนี้นะคะงานฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีประจำปี 2567 เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ขอทีมสทีมป้องกันด้านหน้าด้วยนะคะทีมสทีมป้องกันด้านหน้าด้วยนะคะท่าน ต้องบอกว่าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะอย่าเพิ่งขึ้นมานะคะ ท่านป้องกันคะขอทีมสด้วยนะคะป้องกันให้ก่อนเนาะค่ะ
และในตอนนี้นะครับ เราจะได้ร่วมเฉลิมฉลองในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
หลังจากจุดพลุเปิดพิธีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะพามาเดินครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นฟู้ดทรัคนะครับ ส่วนบนท้องฟ้านะครับ ก็มีโดรนบินแปรอักษร แปรรูปย่าโมสวยๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเวทีใหญ่เวทีกลางนะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตศิลปินดังๆมาให้ชมกันทุกคืนนะครับ 12 วัน 12 คืนเลยทีเดียวครับ และสิ่งสำคัญสุดนะครับ มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมากราบไหว้ย่าโมมาขอพรย่าโมนะครับ
เลขบัญชีเดิมครับเดียว
และด้านหลังย่าโมนะครับก็เป็นประตูชุมพลนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟแสงสีสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาเดินชมนิดนึงครับก่อนกลับ และท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวงานย่าโมปี 67 นะครับจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ